ก่อนที่จะเฉลยว่าทั้ง 10 อันดับมีอะไรบ้างนะคะ เราได้ไปสำรวจพี่น้องชาวไทยว่าเขาเรียกแฟนตัวเองกันว่าอะไรบ้าง เดี๋ยวไปลองชมกันเลยค่ะ
ก็เรียกที่รักนี่แหละ
ก็เรียกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับเรากับเธออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบพูดจาหวานกันมากเท่าไหร่พูดแบบปกติ
เรียกตัวเองกับเขาอะไรอย่างเงี้ย เรียกที่รักอะไรอย่างเงี้ยก็ ถ้าตอนนี้ก็เอาแบบ basic ไปก่อนแล้วก็เธอ กับเขาอะไรอย่างเงี้ยเมียเรียกตัวเอง
เรียกตัวเองครับ
ฉายาเหรอฉายาคงไม่ตั้งเขาจะว่าสวยอย่างเดียว
คนสุดท้ายดี
นะอ่ะมาฟังกันดีกว่านะคะว่า 10 อันดับฉายาที่ใช้เรียกแฟนประจำปี 2556 มีอะไรบ้าง
ครับ
เริ่มที่อันดับ 10 นะคะคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่
เตี้ย
เตี้ย
เออ
ทำไมไม่เรียกแฟนเตี้ยล่ะ
ไอเตี้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย
มาอันดับที่ 9 กันบ้างนะครับคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่
เดี๋ยวรอภาพก่อนนิดนึง
ดาวครับ
อะไรวะ
ดำ
หันไปหาพี่สิงโตทำไมครับ
สิงโตแฟนคุณเรียกคุณอย่างนี้เปล่า
ไม่ครับเขาก็เรียกผมแบบ baby อะไรเงี้ยครับ
baby
อ่ะ
โอ้ยได้ดู
มาที่อันดับ 8 คำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่
darling
darling
อันนี้คนเรียกเยอะนะ
อันดับ 7 นะครับคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่
ภาพมา
ดื้อ
ไม่มันไม่ดื้อแต่มันไอ้ดื้อ
อะไรดื้อ
ไอ้ดื้อมันจะต้อง
มันดูซาดิสนะผมว่า
น่ารักน่ารัก
นะต้องมีไอ้ดื้อไอ้ดื้อนิดหนึ่ง
อันดับ 6 ครับ
มาอันดับ 6 นะคะคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่ ตัวเล็ก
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 คุณเต๋อใช้เรียกพี่พีค
อ๋อ
ตัวเล็ก
อันดับ 5 ครับ
อันดับ 5 นะครับคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่ เม่ง
วาย
เม่งแบบหน้าผากเม่งเงี้ยเม่งเม่ง
หัวเหม่งหัวเหม่งหัวเหม่ง
ครับผม
มาที่อันดับ 4 นะคะคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่ หมูค่ะ
น่ารัก
น่ารักอ่ะอันดับที่ 3 นะครับคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่ ตัวเอง
อันนี้ฮิตกันมาก
ตัวเองตัวเอง
ตัวเองอ่ะ
อันนี้คอยเป็นไปได้บ้าง
อ่ะอันดับ 2
มาที่อันดับ 2 นะคะคำที่ใช้เรียกแฟนได้แก่ ที่รัก
อ๋อนี่ยอดฮิตและอันดับ 1 นะฮะที่ได้เขาเรียกก็คืออ้วน
อ้วน
ฮิตมาก
บ้านคุณหรือเปล่า
อ้วน
เหรอ
บ้านแจ็คหรือเปล่า
ทำไมวะ
แต่บิวเรียกผมไอ้บ้ากามนะไม่ได้เรียกอ้วน
ไม่เรียกบ้ากาม
บิวไม่เรียกคุณอ้วนเหรอ
ไม่เรียกไม่เรียก
จริงเหรอ
กูเรียกไปไงเบบี้
ใช่ครับแต่อันเนี้ยคือผมว่าอ้วนเนี่ยเป็นพวกแบบ ผมเคยสังเกตนะทำไมถึงเรียกแฟนอ้วนเหมือนพอเป็นแฟนกันแล้วชอบพากันไปกินเลยดึกๆอ่ะไปกินข้าวกินอะไรแล้วก็น้ำหนักขึ้นมานิดหน่อยก็เรียกกันแบบเพื่อความน่ารักอะไรเงี้ย
แต่เขาจะไม่เรียกอ้วนนะถ้าเป็นแฟนเขาเรียกอ้วนมีไอ้นิดนึงไอ้อ้วน
อ้วน น่ารักน่ารัก
ตัวเล็ก ไอ้ดำ
ก็สรุปว่าอันดับหนึ่งก็ได้แก่คำว่าอ้วนนะคะ